สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เล่นเกมนี้ ไม่ได้ลงคลิปเกมนี้มานานเป็นปีแล้วนะครับ แต่ก็เล่นเล่นอยู่นะครับ เล่นเล่นเวลาว่างๆนะครับ สไตล์สไตล์สายฟรีนะครับ War Robots ใครที่เคยติดตามช่องผมมาก็จะรู้นะ จริงๆผมเล่นมา สี่ห้าปีได้แล้วมั้ง ก็เล่นๆเลิกๆเลิกๆเล่นๆ หรือว่าจะทำคลิปลงบ้างไม่ลงบ้างก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำเล่นๆ แบ่งปันความรู้ความสนุกสนานให้ไปนะครับ ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับ ไม่ได้เติมนะครับ สุ่มพอดีสุ่มปืนจากกล่อง หีบ หีบทองนะครับ กล่อง หนึ่งพัน ได้ปืนสกาเวนเจอร์มาสองกระบอกเลย ก่อนหน้านี้เล่นปืนแม่เหล็กไฟฟ้ามานะครับ ก็สายฟรีเล่นเรื่อยๆครับ ชิวๆไปไม่ต้องคิดคิดมากนะครับ เล่นตามความรู้ความถนัดความชอบ แล้วก็อัพปืนมานะครับ อัพปืนมาสามสี่สี่กระบอกแล้ว มีปืนแม่เหล็ก แล้วก็ ปืน ปืนพลังงานนะแลนซ์ ปืนพลังงาน ปืนพลาสมา ครับ แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ในนัดที่ สามนะ ทุกครั้ง เราจะยิงนัดที่สาม นัดที่สองที่สามก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไป ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะ เพิ่มความแรงของ damage ครับ ก็สายฟรีก็ต้องอาศัย การสะสมกุญแจผสมนะ แล้วก็การ์ดฟรี การ์ดฟรีถ้าเราเล่นปลดล็อกได้ เราก็ได้มีสิทธิ์มาสุ่มพวก หุ่นยนต์ที่มันอาจจะตกรุ่นนะ อย่างผมก็ได้ไปเรื่อย ได้แพะ ได้ลิง ได้ งู โอฟิออน พวกนี้นะครับ ก็มาทำ คลิปให้ดูนะว่า แม้กระทั่งสายเติมที่เป็นรุ่นน้องนะ เอ่อ เป็นวัยทำงานนะ สอน สอนเขาเติมนะครับ สอนเขาเติมแป๊บเดียว เดือนเดียวเขาเล่นนะ เขาขึ้นแรง เหล็กกว่าสิงโตไปได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำในสไตล์สายฟรีก็แล้วกันว่า เล่นเรื่อยๆครับ แล้วก็สุ่มหาปืนที่เราจะสุ่มได้แล้วมาอัพแล้วกันนะครับ ปืนผสมผสานมั่วซั่วไปหมดเลยนะ ทั้งปืนล็อก ปืนลูกซอง ปืนลูกซอง ปืน เอ่อ เอ่อ ปืนพลังงานอะไรต่างๆนะ ที่เป็นทั้ง dot ทั้ง blast อะไรพวกนี้ เอฟเฟกต์ต่างๆ เราก็มาเล่นเอาดูตามความเหมาะสมนะครับ ระยะ ห้าร้อย บ้าง หกร้อย บ้าง นะครับ สู้ระยะใกล้ระยะประชิดก็มีนะ อย่างเจ้าลิงเนี่ยก็สู้ระยะประชิด นะครับ มีปืนฉมวก เอ่อ เพิ่มโล่เพิ่มเลือด ปืนล็อกเงี้ยครับ puncher เนี่ยเอาไว้ แอบเข้าไปหาคู่ต่อสู้แล้วกันเนาะ ขึ้นเสา ก็คลิปนี้ก็ จะมาทำแนวทางสายฟรีนะครับ ให้ดูนะ ถ้า เอ่ออนาคตนะครับอนาคต ลองทำแล้วเกิด ผมไม่รู้ว่าผมจะได้หุ่นยนต์ฟรี หรือเปล่านะ จากการสุ่มจากอะไรจาก การไปขอ ลง giveaway นะก็จะเอามารีวิวนะครับ บางทีก็มีหุ่นยนต์ที่ได้มาฟรีอาวุธฟรีก็มีนะ เราไปลงชื่อไว้นะครับ สำหรับสายฟรีก็พอเล่นได้นะไม่ได้แบบเล่นแบบ เอาไปคุยไปโม้นะครับว่าต้องเล่นให้มันตึงให้มันเวอร์วังแบบ ไปลีก top ลีกอะไรเนาะเพราะสายฟรีกับสายเติมแตกต่างกันเยอะอยู่แล้วนะครับ คนที่ชอบเติมก็มาเติม จากแพ็กเกจกันแล้วกันนะ ซึ่งผมไม่เคยเติมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะต้องไปผูกบัญชีอะไรยังไงบ้างนะครับ เพราะกลัว ผูกแล้วบัญชีมันจะโดน โดนเขาเรียกว่าแฮ็กยาวนะเนี่ยนะครับแพ็กเกจอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เนาะใครที่เล่นเกมนี้ก็รู้ว่าเกมมันเป็นเกม สายเติมเกม Pay to Win นะ ก็เอาคลิปนี้มาแค่มาแนะนำทักทายก่อน นะครับถ้าเกิดกระแสมีคนมา เอ่อมาเล่นมา มาถามเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรถามข้อมูลนะครับถามข้อมูล วิธีการเล่นนะมันไม่ค่อย เท่าที่ผมเล่นมานะมันไม่ค่อยจะมีอะไรตายตัวนะถ้าคุณจะเก่งคุณก็เติมไปเลย จะเอาหุ่นใหม่ๆหุ่นแบบที่ creator เขา ได้ Mark สาม Mark อะไรอย่างเงี้ยครับ Mark สองตลอด rank ตันตลอดอย่างเงี้ยนะ เอ่ออัพจนตันนะไททันตันหุ่นตันทุกอย่าง Mark สอง Mark สาม ไททันตันร้อยห้าสิบมาอย่างยังไงมันก็เก่งนะ นอกจากเราจะเล่นด้วยเรื่องจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตาม ช่องไปด้วยนะครับจะมีคลิปเล่นๆเล่นๆแบบสนุกๆนะเน้นการเล่นมา ให้ดูกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ